จ้า ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อจ้า มือไปซูน เด้งออกเซย นี่จ้าให้แล้วแล้ว ให้เพิ่นแบบนี้เด้อจ้า ถ้าบ่ให้นี่ เตะหมุนมาพวกกะละมอกกะละมัง ถ้าได้เป็ดกาบมาก็สิแบ่งเป็นโซน สิบ่ให้เพิ่นยุ่งกับพวกนี้ แยกกันออกเลย มาเบิ่งเด้อจ้าบัดนี้เราสิเข้าไปเบิ่งในคอกเป็ด นี่อยู่บ่น้อ ไข่แถวนี้ นั่นเด้จ้า หู ไข่ใหญ่ทุกที่เนาะโอ้ยตาย ไข่ใหญ่ทุกที่นี่ ไข่ใหญ่แบบนี้เป็นเป็ดอย่างนอ บาหลีบ่หรือเป็ดกาบ เบิ่งเด้อในคอกเป็นได บ่มีฝากนี่ เอ๊ะคุณหลุมเลิกเด้เนาะ เอ๊ะ เจ็บ ไหมทางโอ้ยเบิ่งหู ไข่ใหญ่อยู่โอ้ยแตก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  โอ้ อืม ดู โอ้ มีไข่ไก่อีก ใส่เบิ่งดู มีหน่วยแตกอยู่บ่ ระวังแตกระวังแตก ระวังแตกเด้อระวังแตกเด้อ บ่แตกของนี่ บางเธอก็มักถมไข่ไว้ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักถมไข่ไว้เนาะ เห็นดู แตกอยู่นี่ นี่จึงใส่ตกจากห่างนี่ บ่แตก มันสองแม่ไข่บ่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดแม่ แตกบ่เมื่อวานนี้แตกหลายขนาด ห่างนี่ เนาะ แตก ใส่ไข่หลายตัว ไข่หลายตัวเลย ขี่ขึ้นแตก โอ้ย จะสิได้จะ ได้ดอก โอ้ยแตกนะ มันสิอันนั้นอยู่บ่ ใส่ขึ้นฟักบ่นี่อุ่นๆคือพอจึงแตก นั่น ไข่ไก่อีกหน่อยนึงอึ๊บ โอ้ย ไข่ยาก แตกหลายแท้มือนี่ เบิ่งห่างนี้ดู แตกอยู่บ่ ตัวนี้ก็เป็นตะเนาแท้เนาะ นี่ นั่นเด้ อีหลี เน่าเนี่ย มันคือเน่าเนาะ ไผหูบอกหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือใหม่หัดเอ็ด จักสิเป็นอะไร มันสิไปจับขายมันหมดซะบ่เนี่ย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหก ฟักอีกแล้ว เนี่ย อันนี้ไข่ใหม่บ่ ไข่ใหม่ได้นี่ ไข่ใหม่เลย สงสัยแม่ไก่ขึ้นไปไข่ใหม่ แน่ๆเลย อืม ไปจ้าบัดนี้ เฮากลับไป ให้อาหารเป็ดน้อยบัดนี้ จ่อล่ะ เบิ่ง ไปจ้ะเอาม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 าเร็ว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  มาหากินเอ่ยแล้วมาเร็ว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  มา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  มาได้มาได้ โอ้มีถึงได้เลย ห่างนี้เด้ ห่างนี้ยังไม่ได้นับเลย จะสิมีจักหน่อยละ ไปจริง นะ มีไข่ไก่อีก โอ้ย มีไก่อยู่ อยู่ไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบละ สอง สี่หกแปดสิบตัวนี้ ตัวนี้ดิ นับบ่ได้ดอกอันนี้ ปิดมัดแล้วจึงมานับใหม่ ไปไปตัวพี่ไปนี่ มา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 เร็วเร็วให้อาหารเป็ดน้อยแบบนี้ มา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  เร็ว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  นี่ก็ให้เพิ่นเป็ดน้อยแบบนี้ เป็ดน้อยนะ ยังบ่ได้ให้เขาเปิกเพิ่นว่า ให้เป็นหัวอาหารก่อนกับห่ำ ให้ใหญ่จักหน่อยก่อนจึงให้เพิ่นกินข้าวเปิกเพิ่นว่า เดี๋ยวคลุกแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ไปคลุกแล้วละ เอาให้แบบนี้ อืมไป เคาะเคาะเข้าเลยเข้าเลย ไปไปไป เร็ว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  เว้ย ตกหลุม เอ้า ตกไปใส่ละโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน ตกเข้าไปในคอกละ โอ้ยใครแต่บ่ตกน้ำ ถ้าตกน้ำแล้วเซ่เลยเว้ย โอ้ เกือบได้เครื่องใหม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตกลงคอก ไก่น้อยเป็ดน้อย <laughs> นี่ เดี๋ยวให้อาหารแป๊บนึงเด้อ ไก่สามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วนี่ เอา เดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อนแป๊บนึง ไปเข้าไปเข้าไป ไปเร็ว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  มาหมดยังนี่ ฮะฮะฮะเกินเกิน ไปคอกคอก แน่แน่ ไป โอ้ ไม่ไหว เอ๊ะ เอ๊ะ หมดแล้วหมดแล้ว มาแล้ว เอาน้ำน้ำ อึ๊บ เอาน้ำน้ำ เออเอา โอ้ย แล้วเลยจ้าหุ่นให้อาหาร กำลังกิน วันนี้กะ ไปให้อาหารปลา ไปให้อาหารปลากัน ไป เดี๋ยวปิดก่อน ไก่สิมาสะ จอบได้แค่จอบก็ได้ไก่ ไป ให้อาหาร อือ ตัดหญ้า ไปโอ้โอ้ โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้ว ดู ดู นี่จะปลาซิวจะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่า ปลาใหญ่อยู่ปลาใหญ่ก็หลายจ้าอยู่นี่ นี่ เหงื่อแตกซิก ฮ้อน วันนี้อากาศฮ้อนฮ้อนนะ แดด ปลาใหญ่หลายนะ เพิ่นว่าตอนแรงเพิ่นสิใส่หมอง มันจะสิเป็นได้ จักสิได้หรือบ่ได้ อืม อืม มาเด้อวันนี้สิพาไปเบิ่งเฮิรนไปเนี่ย สร้างไปฮอดสิได้ละ สิเอ็ดห้องโคนี่ เสา ปังน้ำไว้ละ หนึ่งหลุม สอง สาม วันนี้สิพากันนอนหน้าแล้ว เออใกล้สิแล้วล่ะ โอ้ยฮอต นี่ วันนี้ก็ได้สำนีละ จ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เด้อจ้า มือใหม่ซิมาเอ็ดคลิปให้ใหม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ